ตกใจหมดเลย
มา
ได้ใช้สิบเปอร์เซ็นต์นะแป้งซื้อมา
ตื่น
มา
อ่ะมีคุณผู้ชมมานะครับ ไม่ไม่อันนี้อันนี้ในไลฟ์ส่วนตัวผมอันนี้อันนี้ไลฟ์ส่วนตัวผมก่อนนะครับคือจะมาไลฟ์บอกทุกคนก่อนว่า
ไลฟ์ส่วนตัว
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับอีกไม่ อีกไม่กี่นาทีแล้วนะครับเราจะมาไลฟ์ผ่านทาง ไอ จี แล้วก็ Facebook ของทาง One Connection นะครับซึ่งวันนี้อะไรติดหูวะเนี่ย อ๋อสติ๊กเกอร์ของเรานะครับ
อะไรติดหูน่าจะเป็นเพลงหรือเปล่า
เพลงอ่ะติดใจ ติดหูแถมติดใจอ่าตื่นแล้วครับน้องผมตื่นแล้วน้องผมตื่นแล้วคุยได้แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ปิดเพิ่งไปกดเปิดสวิตช์มา
ครับผม สวัสดีครับ เปิดสวิตช์มาแล้วอะไรติดหูเพลง
ครับ
เฮ้ย
นี่ได้เชียบ
สองพันห้าร้อยคนโอ้โหเข้ามาเยอะมาก
สองพันคนแล้วสองระดับสองพันห้าร้อยคนแล้วนะครับ
สองพันห้าร้อยคนนะ
อ่ามาเชิญชวนเขาหน่อยมาเชิญชวนทุกๆคนนะครับมาดูไลฟ์ของพวกเราสองคนนะครับทาง
ครับ ครับผม
ไอ จี แล้วก็เพจ Facebook One Connection นะครับ
Connection ครับ
ซึ่งอีกไม่กี่นาทีนี้แล้วเราจะมาเล่นมาไลฟ์พูดถึง เอ็ม
อืม
วี พูดคุยแล้วก็
ครับ เล่นเกม
มีเล่นเกมที่สำคัญเลยมีแจกของรางวัลด้วย
ใช่แล้วครับ
ซึ่งจะแจกเฉพาะไลฟ์ครั้งนี้เท่านั้นซึ่ง
ฮะ
ผมจะบอกไว้ก่อนเลยว่า ของรางวัลเนี่ยจะมาจากการเล่นเกมซึ่งเกมของเราเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับ เอ็ม วีสงสัยโลกอยากให้เรารักกันนะครับใครที่ยังไม่ดูนะครับตอนนี้ต้องรีบไปดูนะครับเพราะว่าถ้าคุณไม่ได้ดู
อืม
เอ็ม วี คุณก็จะเล่นเกมไม่ได้และคุณก็จะไม่ได้ของรางวัล
เอาเป็นว่าถ้าใครอยากได้ของรางวัลตอนนี้คุณเปิด
ใช่
เอ็ม วี เลยแล้วไปดูรอไว้เลย
ใช่ ใช่ครับ
ครับ แล้วก็อย่าลืมแฮชแท็ก
แฮชแท็กอย่าลืมนะครับแฮชแท็กอะไร
ครับ แจมฟิล์ม underscore สงสัยโลกอยากให้เรารักกันนะครับ
ครับก็ ดูไปด้วยนะครับ
ครับ
ปั่นเทรนด์ทวิตเตอร์ไปกับพวกเรานะครับก็
ปั่นตอนนี้ทวิตไปด้วย ครับผม
นั่นแหละครับ
เดี๋ยวพวกเราจะเช็คแบบ real time เลย
ใช่ครับ
ครับผม
ก็อันนี้มาเชิญชวนทุกคนก่อนเผื่อใครลืมนะครับ
อืม
เพจ Facebook แล้วก็ ไอ จี ของทาง One Connection นะครับ
ครับผม
วันนี้เราจะมาไลฟ์ย้ำอีกครั้งหนึ่งจะมีพูดถึงเรื่อง เอ็ม วี
ครับ
มีเล่นเกมแจกของรางวัลซึ่งเกมของเราเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับ เอ็ม วี สงสัยโลกอยากให้เรารักกันนะครับแล้วก็จะมีพูดถึงงานแฟนคอนด้วย
อยากให้เรารักกัน ครับผมเอาเป็นว่าใครอยากได้ของรางวัลเนี่ยรับรองว่าเด็ดแน่นอนนะครับไปดู
ถูกต้องครับ
เอ็มวี ไว้ตอนนี้เลย ไปดูไว้เลย
โอเคครับ แล้วมาเจอพวกเราสองคน
ครับ
ทางไลฟ์ของ One Connection ทั้งสองช่องทางนะครับไปละบ๊ายบาย
บาย